คู่ควรให้เธอวันนี้เธอมาฉันจะพาเธอไปแค่เปิดใจเธอก็จะเห็นทุกๆอย่าง โลกใบเดิมจะเป็นดาวเหมือนที่หวังเพียงเธออย่าหยุดที่จะฝัน
ท่านว่าอย่างไรว่า เอมสตาร์และหลักการของเอมสตาร์ให้มากกว่าที่คิด
ก้าวเดินไป
นะเรามาฟังจากท่านนะครับ อาจารย์ปัทมวรรณตั้งต่อนิรันดร์เรียนเชิญเปิดไมค์ได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Diamond ทั้งสี่ท่านนะคะ Diamond สมชาย นะคะ Diamond พนิตาอารามรัก และก็ Diamond นัชพงษ์ชัยอักษรสิทธิ์ Diamond ภัทรวดีศรีแชล่มนะคะ ก็ต้องขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ชื่อปัทมวรรณตั้งต่อนิรันดร์ค่ะ เรียกสั้นๆว่าน้องสีนะคะ หรือพี่สีห้ามเรียกคุณยายคุณป้านะคะ <laughs> ปัจจุบันก็ยังคงทำงานประจำอยู่นะคะ ด้วยวัยอายุยังที่ 61 ปีค่ะ นะคะ แล้วก็ต้องอย่างอื่นก็ต้องขอบคุณ Power Team นะคะ Power Team ที่ทำให้เราได้มีโอกาสได้มาแบ่งปันนะคะ ได้มาแชร์มุมมองทางด้านธุรกิจนะคะ และวันนี้นะคะในหัวข้อ ที่จะมาพูดก็คือในหัวข้อของ M-Star ให้มากกว่าที่คิดนะคะ ก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งนะที่สีเนี่ยมีความรู้สึกมาตั้งแต่ต้นเลยนะคะว่า M-Star เนี่ยมีความพิเศษนะคะมากกว่าบริษัทอื่นนะคะก็คือ YM Star นั่นเองนะคะ ก็ด้วยทำไมเราถึงเห็น M Star ด้วยหลักใหญ่ๆก็แค่3เรื่องนะประกอบนะก็คือเชื่อมโยงจากอาจารย์ชลดานะคะก็คือในเรื่องของบริษัทเรื่องสินค้าเรื่องแผนธุรกิจนะคะ หัวข้อที่หนึ่งเรื่องบริษัทเนี่ยยืนหยัดนะคะยืนหยัดอยู่นะคะและมั่นคงนะคะมาตั้ง17 ปีเต็มนะคะที่ไม่ว่าจะอยู่ในท่ามกลาง วิกฤตอย่างไรนะคะเราก็ยังสามารถที่จะบริษัทยังสามารถเติบโตพัฒนาแล้วก็มีระบบนะที่ดีขึ้นนะคะสีจำได้นะคะตั้งแต่สีเริ่มเข้าธุรกิจ M-Star นะคะเมื่อปี 2551 นะเราตอนนั้นยังสมัครแบบใช้ใบสมัครอะค่ะแล้วก็ยังอยู่หน้าเคาน์เตอร์นะยังประชุมยังทำแบบต้องเรียนรู้ที่ต้องเดินเข้าหาทีม ยังต้องเข้าคอร์สการสาธิตสินค้านะคะแต่ในขณะนี้ปัจจุบันนี้ด้วยการพัฒนาของบริษัทที่ไม่หยุดนิ่งนะคะก็พิสูจน์ให้เราเห็นว่าการพัฒนาเนี่ยดีขึ้นด้วยระบบที่รองรับนะคะจนวัยไหนๆ ก็สามารถทำได้อะค่ะ ยิ่ง เราเป็นผู้สูงวัยเราก็สามารถทำได้โดยไม่มีอะไรที่มาทำให้เราเป็นอุปสรรคเลยนะคะยิ่งผู้บริหารทั้งสองท่านนะคะท่านก็ ไม่เหมือนใครอะค่ะคุณหมอลภาวัชรศรีโรจน์เป็นผู้ก่อตั้งด้วยธุรกิจเงินสดแล้วก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราเป็นผู้สำเร็จได้อย่างปลอดภัยนะส่วนคุณหมอพนินทร์ชลเกียรติท่านก็เป็นผู้หนึ่งที่คอยดูแลพัฒนาสินค้านะคะแบ่งปันโอกาสให้กับพวกเราด้วยความรักนะคะซึ่งก็ไม่ได้อยู่ในธุรกิจที่ แสดงถึงความรักเราอย่างแท้จริงนั่นคือแสดงถึงให้เห็นว่า ท่านผู้บริหารทั้งสองท่านเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์นะคะที่ยอดเยี่ยมนะคะส่วนที่สองที่สีคิดนะคะที่สีคิดว่า เอมสตาร์เนี่ยให้มากกว่าที่เราคิดคือในเรื่องสินค้านะคะตลอดเวลานะคะตลอดเวลาเนี่ยสินค้าเนี่ยมันถูกพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจากการค้นคว้าวิจัยจากการศึกษาเรียนรู้นะคะแล้วก็สินค้าพัฒนาจากตัวแรกตัวที่หนึ่งตัวที่สองอย่างเช่นตัวที่สีประทับใจมากที่สุดนะคะตอนเข้าช่วงแรกๆช่วงนั้นนะคะก็คือ ไวทอนสตาร์น้ำมันรำข้าวจมูกข้าวซึ่งในช่วงนั้นเนี่ย <coughs> สีเนี่ยทำงานท่ามกลางทำงานประจำนะกับ หุ้นส่วนชีวิตเรายังทำงานประจำอยู่แล้วก็เรามีลูกนะเราก็ต้องดูแลนะเพราะฉะนั้นด้วยการที่เราลืมดูแลชีวิตดูแลตัวเองแล้วก็ทำให้เราเนี่ยต้องล้มนะล้มลงเป็นอัมพฤกษ์ ด้วยศักยภาพของสินค้านะที่สีมีความเชื่อมั่นนะคะก็คือน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวเนี่ยซึ่งตัวสินค้าตัวนี้ทำให้สีเนี่ย มองเห็นเลยว่าการพัฒนาสินค้าเนี่ยดีมากเลยสีได้กิน น้ำมันรำข้าวจมูกข้าวต่อเนื่องมาตลอดจนทั้งว่า มีวันนี้นะคะวันนั้นกับวันนี้ต่างกันเลยค่ะวันนั้นเนี่ยจมูกเบี้ยว ปากเบี้ยวน้ำลายไหลนะคะพูดไม่ได้ต้องลาออกจากโรงเรียนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะ สิ่งเหล่านั้นมันเรียกกลับคืนมาแล้วด้วยผลิตภัณฑ์ที่คุณหมอมอบให้นะด้วยสินค้าเรื่องสินค้าเนี่ยที่สีมองนะทุกตัวนะที่คุณหมอมอบให้เนี่ยนะคะได้พัฒนามาตลอดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของผลงานการวิจัยในเรื่องของการคิดค้นนะคะอย่างเช่น night cream เนี่ยตัวแรกๆเนี่ยที่สีใช้ช่วงแรกก็มันเป็น night cream ธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่งแต่ตอนนี้การพัฒนาคิดค้นหาสูตรเนี่ยคุณหมอได้พัฒนาตลอดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดยอดนะของประสิทธิภาพที่คุณหมอท่านมอบให้ ในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะ ส่วนเรื่องที่สามนั่น ตรงนี้สีก็จะพูดแบบไปเร็วนะเพราะว่าเนื่องจากว่าหลายคนได้แบ่งปันไปแล้วก็คือในเรื่องของแผนธุรกิจนะคะซึ่งเป็นแผนธุรกิจที่เรียบง่ายนะคะแล้วก็ทรงพลังนะคะที่สีเห็นว่าตอนนั้นเนี่ยเราได้ใช้สินค้าอย่างต่อเนื่องนะคะในขณะที่ในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยที่เราทำแล้ว ตอนนั้นสีก็ขึ้นแต่ ลำดับเป็นอยู่ที่ Ruby Star แล้วมีรายได้มากกว่า แสนกว่าบาทนะคะแล้วก็เกิดจากหักเหของชีวิตนะด้วย คุณธนสิทธิ์หุ้นส่วนชีวิตเนี่ย ได้รับอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตจากนั้นเนี่ย ด้วยสีเองก็ยังสุขภาพไม่ดีแต่ก็ บริโภคสินค้าต่อเนื่อง ด้วยคะแนนแค่300คะแนนหรือ1,000คะแนนนะคะมันก็สามารถที่จะทำให้เราได้รับรายได้แบบ Passive Income ตลอดเวลา11ปีเต็มสีมายืนยันได้เลยค่ะสีมีรายได้รับตลอด11ปีเต็มที่ผ่านมาทุกเดือนคุณหมอได้มอบให้เราตลอดเวลาตลอดทุกเดือนเลยนั่นคือตอบโจทย์ได้เลยว่า มันสามารถ ทำให้เราเนี่ยเดินต่อด้วยธุรกิจของสินค้าด้วย ชีวิตของเราได้นะคะเพราะฉะนั้นนั่นคือศักยภาพของสินค้าแล้วก็มาสู่แผนของการตลาดที่เรียบง่ายและทรงพลังต่อเนื่องสม่ำเสมอ ด้วยการที่สีเนี่ยใช้สินค้าต่อเนื่องนะคะรักษาคุณสมบัติ300คะแนนบ้าง1,000คะแนนบ้างนะคะต่อเนื่องแล้วก็สามารถรักษาองค์กร ได้นะคะทำให้ได้รับรายได้เนี่ยตลอดเวลาจนทำให้พอถึงวันหนึ่งเนี่ย เมื่อสีพร้อมนะคะที่จะเข้ามาตัดสินใจในการที่จะทำ เอ็มสตาร์ใหม่ครั้งหนึ่งเนี่ยก็ไม่ต้องเริ่มต้นใหม่แล้วค่ะ นั่นคือหมายถึง การทำงานที่เราเริ่มต้นต่อยอดได้เลยนะคะซึ่ง คนหลังวัยเกษียณเนี่ยฉัน สีคิดว่าก็ทำให้เราต่อยอดได้โดยที่ไม่ต้องมาเริ่มต้นจากศูนย์แล้วนะคะ และก็ธุรกิจนี้ก็เป็นธุรกิจที่ ไม่มีอ่ะที่บริษัทไหนที่สีคิดว่า มันจะตอบได้อย่างนี้ค่ะ นะคะ สีค่ายืนยันเลยนะคะแล้วก็ ถ้าในอนาคตเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย ซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะถ้าชีวิตเราอ่ะไม่อยู่ในบนโลกใบนี้เนี่ยหรือว่าจากไปเนี่ย สิ่งที่สีเชื่อมั่นนะคะสีเชื่อมั่นเลยนะคะว่ามันจะมีมรดกทิ้งไว้ให้ลูกเรา แล้วก็เป็นมรดกที่ไม่ต้องมีเงื่อนไขเลยค่ะ ที่ ไม่มีเงื่อนไขว่าจะมาสามารถ แบกภาระอะไรนะคะเป็นมรดกที่สวยงามนะคะซึ่งมันแตกต่างกับธุรกิจโดยสิ้นเชิงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้สีเนี่ยมองหาแล้วก็เริ่มต้นนะคะที่จะทำมันต่อที่จะต่อยอดมันได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเปิดทำให้ได้อีก3อย่าง3เรื่อง หลักๆก็คือเราก็ต้องเปิดโอกาสให้โอกาสให้ความรู้แล้วก็ให้ความรัก การให้โอกาสให้โอกาสใครให้โอกาสกับตัวเองวันนี้เราให้โอกาสกับตัวเองนะที่จะมาเรียนรู้มาเติมเต็มนะในเรื่องของผลิตภัณฑ์ในเรื่องของการพัฒนาสินค้าในเรื่องอะไรต่างๆที่จะไปบอกต่อกับคนอื่นก็คือให้โอกาสต่อผู้คนนะคะให้ความรู้ก็คือให้ความรู้ในเรื่องผลิตภัณฑ์ในเรื่องของสินค้าในเรื่องของ ผลค่าตอบแทนในเรื่องของแผนการตลาดที่เรียบง่ายและที่ทรงพลังนะคะซึ่งบทการเรียนรู้เหล่านี้มันไม่ได้ มีแต่เรา อย่างเดียวนะ Power Team ก็สามารถให้ได้นะคะในส่วนของYouTube ในส่วนของบริษัทก็เขาก็ทำให้เราเรียบร้อยหมดแล้วค่ะเราเพียงแต่พาตัวเองเข้าไปนะคะ และที่สำคัญที่สุดนะคะที่สีคิดว่า ทุกคนควรจะมีเลยนะคะก็คือการให้ความรักนะคะความรักเนี่ยนะคะมันก็คือคำตอบก็คือความรักอะค่ะสีเชื่อว่าคนเราถ้ามีความรักเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยอะค่ะที่มาแอบแฝงได้นะคะเรารัก ในทุกคนนะคะรักในชีวิตรักในทุกเรื่องรักที่เขาเป็นเขารักที่เราเป็นเรารักที่องค์กรเป็นองค์กรยินดีซึ่งกันและกันนะคะยอมรับซึ่งกันและกันนะยืดหยุ่นนะยืนหยัดนะ แล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็เราก็มี power team เป็นต้นแบบนะของพ่อแม่ทั้งสี่ท่านนะคะที่เป็นต้นแบบที่ดีให้เราที่เราจะเดินตามนะเราเป็นลูกอย่างงอแงนะคะแล้วก็ เป็นคนที่คอยให้กำลังใจกับเรานะแล้วก็เราก็ต้องเป็นฉะนั้นเนี่ยเราทุกคนก็คือจิ๊กซอว์นะคะ สีคิดว่าเราทุกคนเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญทั้งสิ้นนะคะที่จะประกอบเป็นหนึ่งภาพเป็นหนึ่งภาพใหญ่ๆแล้วก็สวยงามนะส่งพลังนะคะบนโลกของเอ็มสตาร์ในวันนี้นะเพราะฉะนั้นสีคิดว่า โลกใบนี้เป็นโลกที่สวยงามเหลือเกินนะคะแล้วก็เชื่อมั่นว่า เราทุ่มเท มากเท่าไหร่พลังที่เราทุ่มเทมากเท่าไหร่สิ่งที่ตอบกลับมาชีวิตหลังการตายของเราจะมีความสุขแน่นอนเพราะเราทิ้งมรดกก้อนใหญ่ไว้ให้กับทายาทของเราค่ะ